อย่างเอออย่างสับปะรดในภาษาเกาหลีเรียกอะไร
สับปะรด
สับปะรด
บักนาด
บะ สับปะรดภาษาเกาหลีเรียก
บักนาส
บักนัด บักนัด
บักนาส
โอ้น้อยหนา
บักเคียส
เยี่ยม
Yes yes
อ๋อ
เคียส
เออใครถามก็ออกนะ อย่างพุทรา
เกาหลี บักท่าน
บักทะฮะ โอ้แล้วอย่างคางคก
เคียงขาก
เกาหลีมีคางคกด้วย
นี่
คางคก
เคียงขาก
จิ้งเหลน
ขี้โกะ
กิ้งก่า
ขี้กระป๋อม
จิ้งจก
ขี้เกียม
ขี่เกี้ยม
โอ้สปีกเกาหลีได้
ผมเคยศึกษามาก่อน
โอ้ศึกษามาก่อน
โอเคเอางี้ดีกว่าวันนี้นี่คุณรู้ไหมนี่รู้จักว่าวงอะไรอ่ะ
ใครอ่ะโอ้เสียงอีสาน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่ไอ้หน้าแมว
ฮะ
หน้าเขาออกโอ้โห
โอ้
Korea. You come from Korea?
No, I'm from Thai.
โอ้
I I come from Korea.
อ๋อ
My name
จริงแน่เลยอ่ะ
ยุงชุมจัง
ยุงชุมจังทำไมไม่ทาเอ่อกยสิบห้าเอางี้นะถามทีละคนนี่ชื่ออะไรนะ
ไอ้ยุงชุมจัง
คุณ
ชุมยุงจ้า
ชื่อ ชื่ออะไร
ยุงชุมจัง
คุณ
ยิงกุมห้า
ชื่อเกาหลีชื่ออะไรคะ
ไซยังชี
อะไรนะ
ไซยังชี
ชื่อไทยล่ะ
อีจิต
ชัดๆ
อีจิต
อีบ้า เกาหลีชื่อชิด เออเอางี้ดีกว่า ไหนๆวันนี้มาแบ่งค่ากันเลยให้เห็นชัดๆเลย
ข้าง ชัดๆเลย
มองนี่นี่มาจากอะไรนะ
เกาหลี
เกาหลี
เหมือนเด็กเสิร์ฟสิบสามเหรียญว่ะ เออ
โนโนสิบสามเหรียญบ่ฮู้จัก
ไม่เคย เอางี้ดีกว่าถามเลยแต่ละคนงานอดิเรกเริ่มจากคนแรกเลย งานอดิเรกนะครับที่น้องมิวกี้ทำอะไรครับ
ค่ะก็ปกติอยู่บ้านก็จะทำขนมเค้กทำเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยทำขนมเค้กทำเบเกอรี่อ่ะ
พี่บานค่ะ
อะไรวะ
กุลสตรีมากๆเลยนะคะ
อ๋อ
ช่างเป็นกุลสตรีมากค่ะ
ทำไมสัตว์ต้องเน้นด้วยล่ะ ต่อไปเมื่อกี้ทำเบเกอรี่
No class
อะไรนะ
No class
โนคัทมากดูนี่ระดับแนวเกาหลี งานเด็กทำอะไร
ขึ้นมะพร้าวอยู่เกาะสมุยค่ะ ไฮโซไฮโซ
ขึ้นมะพร้าวอ๋อขึ้นมะพร้าวเพื่อเอามาดูดน้ำแล้วก็เอาเนื้อมาล้างตัว
เอาไปขายตลาดค่ะ ได้เสริม
เอาอะไรได้เสริม
ค่ะ
ต่อไปน้องแคทครับ
เล่นเปียโน
พี่เห็นเล่นเปียโน โหน่ะล้ำอ่ะอะไรคะ
อิจฉาค่ะปกติพี่เป๊กก็ที่บ้านไม่ค่อยได้เล่นเปียโนค่ะปกติตีชิงค่ะ
ตีฉิงหรือตีแฉ
ตีชิงค่ะที่บ้านตีชิง
อ๋อเล่นเปียโน
อ๋อรอดค่ะ
แล้วคุณล่ะครับปกติทำอะไรครับงานอดิเรก
โอ้ เล่นเปียโนอ่ะ
เขาเล่นเปียโนแล้วคุณล่ะ
อุ้ยรับทำขวัญนาค แล้วก็รับตั้งศาลพระภูมิ
เกาหลี
เกาหลี
รับจ้างทำขวัญนาค
ถูกต้อง
สักนิดนึง
พ่อนาคเอ๋ยตอนเจ้าเกิดมาเจ้ากินนมมันดาหรือนมกระป๋อง
โอเค ผ่านใช้ได้
ใช่ไหม
อ่าต่อไปน้อง ม็อกครับพี่จำได้ไม่ต้องบอกหรอกม็อกชื่อม็อกก็อยู่ในใจพี่ เอานี่ไม่มีไอเจี๊ยบมาไม่เป็นไร มันจะไม่มีคู่แข่งอ้าวม็อก งานอดิเรกทำอะไรครับ
ตีกอล์ฟค่ะ
อุ้ยแต่แล้วตีกอล์ฟเหรอ
ครับ
ตีกอล์ฟแล้วหลุยส์สเมนแตน
ตายตีกอล์ฟอุ้ยเชยจังเลยอ่ะ
งาน แล้วแนวเกาหลีทำอะไรคะ
เออเป็นเจ้าเข้าทรง แล้วรับจ้างเป็นสับเปลือหญิงด้วย
คู่แข่งกับสัปเหร่อไฮโซหรือเปล่า
ใช่
โอ้นี่กินศพมากตัวแค่แกนเลย
อย่าเรียกกัน
เขาเรียกอะไร
คนแคะ
โอเค ต่อไปทิชาค่ะ
ของดิฉันเต้นบัลเล่ต์ค่ะ
งานอดิเรกเต้นบัลเล่ต์ปกติงานอดิเรกทำอะไร
ก็เที่ยวหากินของเส้นตาม ทางสามแพร่งค่ะ
ไปถวายเอาของเซ่นไหว้ไปถวาย
ไม่ไปแย่งหมานี่แหละครับ
นี่เกาหลีบ้าอะไรมากินของเซ่นไหว้
อู้แถวนั้นผีเยอะครับ
เฮ้ยเอางี้ดีกว่าวันนี้ไหนๆมาแล้วนะครับสองวงเนี่ยมาประชันกันมาปะทะกัน ผมมีเกมให้พวกคุณเล่น
เกมอะไรครับ
มาทดสอบซิว่าใครจะสมองไวกว่ากัน ดวลเพลงกันเลย
โอ้ได้เลย
อ่า เริ่มจากเพลงแรกผมมีโจทย์กำหนดคือว่า ให้ร้องเพลงมีคำว่ารักครับ
โอ้ยง่ายๆ กลุ่มเราได้อยู่แล้วสู้ไหมคะสาวๆ
เพลงคำว่ารักครับ
ค่ะ
ใครร้อง
อาไม่ครับ
milky ก่อน
รักแท้รักคืออะไรตบตายสายพุงหรือรักกางเกงที่นุ่งก็ดูสวยดี รักที่นามสกุล
ใช้ได้
รักยี่ห้อรถยนต์ รักเพราะว่าไม่จนมีสตังค์ให้ใจ
โอเค
ครับ
น้ำชา เอาละครับต่อไปทางฝั่งกลุ่มของนักร้องเกาหลีครับ
ค่ะ
คำว่ารักครับ
รักรัก รักน้ำชาไปแล้วใช่ไหม
น้ำชาเข้าไปแล้วห้ามซ้ำนะครับ
รักรัก Wonder Girl Wonder Girl Wonder Girl อ้าว
มันไม่เกินเลยอ่ะ
รัก มาห้า ปี ขอคนดีของพี่ก็ไม่ได้ เธอจะไปขอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของใคร
วัดอะไร
ฮะ วันเดือนเพ็ญ
วันเดอร์สอนเพชรค่ะ
<laughs> แล้วทำไมร้องกับอาสอนเพชรรู้จักอาสอนเพชรเหรอ
รู้จักค่ะ
โอ้อาสอนเพชรเป็นนักร้องเมืองไทย
ถูกต้อง
อ๋อก็ชอบของเขา
ก็มีรักเหมือนกัน
แหมจริงเลยเชียวเธอดิ พี่ดิ ต่อไปนะครับต่อไป ให้มีคำว่า คณะให้มีคำว่าเด็กอยู่ในเพลง เชิญครับ
สู้ๆค่ะ
เด็กมีปัญหา ช่วยไม่ได้เลยเธอก็เลยต้องเพลอเพลอเพลอเคยไปรักใครใครก็เลยต้องหาหาหาคนมาควบคุมใจเป็นเธอได้ไหมยัยยัยช่วยมารักรักกันก็จะดี
โอเคเก่งมากครับผมวง G20 นะครับผ่านแล้วนะครับต่อไป ทางด้านนักร้องเกาหลีครับ
ครับ
ให้มีคำว่าเด็กครับ
คำว่าเด็ก เด็ก เกอรี่เบอรี่
ขนาดนึกยังมีคีย์นะไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อคุณโต้งนี่พร้อมเสมอ
เอ๊ะคำว่าเด็กเกอรี่เบอรี่
แครีเบอรี่
แคนดี้มาเฟีย
พี่รู้จักแคนดี้มาเฟียด้วยดังถึงนู่นเลยอ่ะ
แคนดี้ลากแกน
โอ้
ลูกบานเย็นลากแกน เอาเอา
โอ้นี่ภาษาเกาหลี
เอาเอาละอ่ะอ่ะคำว่าเด็กอ่ะ มีเมียเด็กต้องมันตรวจเช็คร่างกายไม่ต้องนึกอายเป็นลูกผู้ชายต้องกล้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าไป
เฮ้ย ของใครครับเนี่ย
มิสเตอร์พรศักดิ์สองแสน
อะไรนะ
มิสเตอร์พรศักดิ์สองแสน
มิสเตอร์มาร่า
พรศักดิ์สองแสน มาหลายอย่างเลย
โอเคถือว่าผ่านมีเด็กต่อไปน้องมอครับผม ให้ร้องเพลงที่มีคำว่า แฟนอ่า แฟนนะ
ได้ค่ะ
ร้องเพลงไม่ต้องถึงนึกถึงหน้าพี่
เป็นแฟนกับฉัน กฎข้อแรกก็คือห้ามทิ้ง ข้อที่สองก็คือห้ามทิ้งไม่ได้แกล้งนี่พูดจริงๆฉันไม่ใช่ถังขยะฉันไม่ใช่ถังขยะ
สุดยอดมาก อ้าว น้องเอ่อหุ่นเหมือนจุกข้าวหลามมากเลย ป้อมๆเตี้ยๆมา
ไปกับพี่สักวันไหมล่ะ
ไม่กล้า อ่ะให้มีคำว่าแฟนครับ
แฟน
ใช่
แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำหล่น หน้ามันสวยสะดุดตา ป่านชะนี้ถ้าไม่มีใครมา ตามหาเธอเลยสักคน แฟนของใคร มอเตอร์ไซค์ทำหล่นหน้ามน
โอ
เป็นไง้
ใช้ได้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 
นะน้องๆเขาหลบไปเลย ทำแบบพี่ได้ไหม
อะไรนะ
ทำแบบพี่ได้ไหม
เก็บไว้ทำคนเดียวเถอะ ต่อไปนะครับน้องทิชาครับ
ค่ะ
ให้มีคำว่า no
No ภาษาอังกฤษเนาะ
ใช่ครับ ถูกต้องค่ะ
I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. 난 너 사랑 싫어, yeah. 나는 싫어, yeah. Nobody, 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 nobody.
โอ้ สุดยอดเป็นเพลงของ No Problem Wonder Girl Nobody ต่อไปครับ คุณลูกฟู
กูเอง
คุณหูแห
กูเอง
อ่าให้มีคำว่า no นะครับ
no
no
โอ้
หน้าเหมือนปลาวุ้นมากเลย
สุริพร สิริพร สุรพสุรพล
สิ no นะครับ no
ไม่ ลืม บอกว่าไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม
no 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 no
เอาก็โนนี่ไง นี่เพลงสากลแล้วเซริพอ
ให้มี no นะ
โนเด ดึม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  ไม่ลืม บอกว่าไม่ลืม
No พูดไม่รู้เรื่อง
เอา
no
เอาก็นี่ไงโนโนไง
จะมา no ตรงไหนเนี่ย
เอาก็โนบ้านมึงแปลว่าอะไร
แปลว่าไม่
ใช่ไหมล่ะแล้วไม่กูอะโนไหม
อ๋อ
เอามึงลองฟังไม่ ลืม เพราะไหมถ้าเกิดเป็นโน
โอเค no ดิ
โนลืม ฟังไม่ได้เรื่องอะ
โอ้ โอเคครับปรบมือแก๊งสามซ่า เอานะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับวง G20 นะครับผม
ค่ะ
วันนี้สนุกสนานมากเลยนะครับให้ความสนุกสนานคุณผู้ชมก่อนนอนนะครับเอางี้ดีกว่าฝากผลงานชิ้นหนึ่ง
ค่ะก็พวกเรา G20 นะคะขอฝากผลงานซิงเกิลที่สามนะคะ Bye Bye Boy ด้วยนะคะ
ครับผมก็หาโหลดกันมานะฮะ เอ่อเขาเรียกเขาเรียกโหลดลิงกัง ก็โหลดและติดตามผลงานของน้องๆได้ครับวันนี้ขอบคุณวง G20 ขอบคุณมากครับ เอาละครับแล้ววันนี้รายการก๊วน ป่วนซ่าก็ ปิดบริษัทอีกแล้วหมดเวลาอีกแล้วนะครับ
ถูกต้องแต่สามารถมาพบกับพวกเราได้ความสนุกสนานแบบนี้มีทุกค่ำคืนวันพฤหัสและวันศุกร์ค่ะ
เวลากี่โมงครับ
สามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่ง
ทุกวันพฤหัสบดีศุกร์ครับวันนี้เราลาไปก่อนฝันดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เด็กคนนี้ ไม่ใช่คนธรรมดาร่างกายเขาที่คุณเชื่อไหมครับ
ค่ะ
จับตรงไหนมีเสียง
ว้าว
ยัง อันนี้อันนี้งานอีเวนต์อันนี้งานอีเวนต์
ตอนนี้ไม่เป็นไรแต่ว่าเดี๋ยวพี่อัดก๊วนอีกสักสี่ห้าเทปพี่ก็เก็บเงินไปเกาหลีแล้วค่ะ
ไปทำอะไรอ่ะ
ก็ไปผ่าตัดหนังหน้าออกแต่หมอบอกว่าต้องรอปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ได้นะถึงจะดีขึ้นนะตอนนี้ไม่มีวิวัฒนาการขั้นนั้น
ฝากผลงานฝากผลงานตอนนี้ผลงานอะไร
โหลดได้นะครับลิงตัวเดียว
เอางี้ดีกว่า ลิงโทน
เออโทษ
ไอ้นี่ทำไมกระเทียมโทนไม่ได้
โทษนะคะใครเอาถุงขยะมาเก็บหนอนเงาะด้วยค่ะ เล่นเหมือนหนอนเงาะ
ไปแล้ว